Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วค่ะ ฮอดบ้านแล้ว ฟ้าวเก็บ มันอยู่ในฮ่มเนาะพี่น้อง อยู่ในพุ่มไม้แหม ก็เลยฟ้าวเก็บ เพราะว่าเอสเอลอะย้านตัวเห็บตัวหมัดเนาะพี่น้องค่ะ มันอันตราย นี่ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ เห็ดชนิดนี้ โดนๆสิพ้อเทื่อหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าทางอื่นก็อาจสิพ้อหลายเนาะ เอสเอลสิทำความสะอาดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆกล้อง การทำความสะอาดนี่ สิต้มน้ำลวกก่อนก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่ามันกรอบพี่น้องค่ะ กรอบมากเลย เฮาสิต้มน้ำลวกก่อนบ่ เพราะว่าดอกมันนี่กรอบค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย จับแน่ก็หักเลยค่ะ เห็ดหนังไก่เนาะค่ะ เป็นหยังเขาเอิ้นหนังไก่พี่น้อง นี่ขนมันคือขนหนังไก่เนาะพี่น้อง ว่านำบ่ นี่ ทำความสะอาด เฮาสิเอาขนมันออกเนาะ ขนที่มันสีกระดอกกระเดนะ ขนไก่ <laughs> ขูดออกค่ะพี่น้องค่ะ มืดบ่กล้อง ขูดออก คล้ายๆกับเวลาเฮาเอาฮังมิ่มออกละ ฮังผึ้ง เห็ดผึ้งเนาะ ตัวนี้ สิไปนั่งเฮ็ดดีบ่นี่ แต่ว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย คือเราก็สิล้าง
เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะค่ะ เพราะว่าต่อเลยเนาะ ตอนแรกปิดกล้องไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ย่างสิมาขึ้นรถเมล์แล้วมาพ้อ เดี๋ยวก็เลยมาถ่ายต่อเนาะ คันมันยาว คันมันยาว
ปัวเนาะ ตัดออกแน่เนาะพี่น้อง ว่านำบ่ เพราะว่าเดี๋ยวไปแต่ละเทื่อก็สิเฮ็ดคลิปยาวคลิปหนึ่ง นอกนั้นก็มีช็อตเด็ดอีหยังก็ถ่ายตัดเฮ็ดช็อตนำเนาะพี่น้องค่ะ กรอบค่ะ ทำความสะอาด มันต้องมือเบามือค่อยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าดอกมันกรอบเนาะ เห็ดชนิดนี้ เอาไปผัดกะเพราแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ผัดกะเพราแซ่บ ทั่วสิแล้วแต่ละดอกพี่น้องคันมันเฒ่า อันดอกมันใหญ่บานหลายเฮ็ดแอวบ่เก็บมาตั้งหลายเติบเนาะอันพยายามเรียกเอาแตะโมมันอ่อนๆอยู่เนาะนี่เห็นบ่คะนี่ขนาดว่าอ่อนเด้นี่ มัน ดอกมัน ห้อยอัน ตัวทากกินเนาะค่ะ หอยทากเห็นไหม กรอบ เฮ็ดแล้วมักทำความสะอาดให้มันสะอาดเนาะ นี่ นี่ก็มันต้องผ่าเพราะว่า มันมีรูอยู่ เห็นบ่ค่ะ เพราะว่าย่านแมงย่านหยังไปลี้อยู่เนาะ นี่ ผัดเนื้อไก่เฮ็ดแล้วสิใส่กะละมังไว้ก่อนเนาะค่ะ อันนั้น ลวกน้ำจักหน่อยแล้วค่อยไปผัด คือผัดเลยก็ได้เนาะคันมันสะอาดแต่ถ้าต้องเฮ็ดให้มันสะอาดก่อนเนาะ คิดว่าต้องลวกน้ำออกจักหน่อย ทำความสะอาด ต้องมือเบาเด้อพี่น้อง มีหอนแมงมุมมานำเลย โทษขอโทษ เอา เดี๋ยวอัน ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิยาว ที่นาทีแล้วนี่ขนาดได้ดอกเดียว
ช่วงดอกมันหุบเข้าพี่น้อง มันต้องปาดแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ขูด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 เข้ามาหาขามันเนาะค่ะพี่น้องขูดง่ายค่ะขูดขูดขูดออกขูดออกค่ะ ตอนแรกว่าสิลวกเอาล่ะนี่ล่ะมันก็ได้ทั้งสองสูตรละเนาะ แต่งออกค่ะเพราะว่าเห็ดนี่มันค่อยหัก มันเหลือมันหยังหาแมงหาหยังไปลี้อยู่เนาะพี่น้องเห็นบ่ล่ะ ปาดใส่น้ำแล้วกันเนาะ นี่เห็นบ่มือจะเป็นสีนี่เลยบ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้อง เออนี่หลายเติบอยู่พี่น้องมันค่อย นี่สิเน่า เนาะ เรียกเอานี่ขนาดเรียกมันแล้วเด้นี่มันเป็นเงาเป็นเงาอยู่ตรงนี้เห็นหลายหลายได้สมัยตะกี้เดี๋ยวไปเก็บมันมีอยู่สามแบบเนาะเห็ดชนิดนี้มันจะมีอันโมรุ่นน้อยกว่านี้ก็มีอีกชนิดหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีชนิดนี้แล้วก็จะมีอีกชนิดออกสีขาวนะคะพี่น้องอันนั้นแซ่บกว่าอันนี้ตามหลักเนาะเอาบ่เว้าหลายดอกมาถ่ายต่อบอกพี่น้องอีกจักหน่อยเนาะเดี๋ยวก็จะปิดน้ำมันต้มไว้ก่อนโอ้มือสิปิดจังเลยพี่น้อง
ลวกก่อนพี่น้อง นี่ เห็ดหนังไก่ เนื้อไก่ คือเนื้อไก่บ่พี่น้อง นี่ เหลืองอุยหุย คือเนื้อไก่เลย อู้ย เดี๋ยวผัดกะเพรากิน เจ้า เห็นไหม เหลืองอร่ามเนาะ เอ้า เดี๋ยวมัน นี่เชียร์เอาให้พี่น้องเบิ่งล้างเสร็จแล้วเนาะ เห็ดละโงกดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ละโงก นี่ ละโงก ที่เขาเอิ้นนะ ได้อยู่สองดอกสามดอกเนาะ อันนี้เห็ดถ่านเลียด นี่เห็นบ่ ล้างแล้วมันก็สิเป็นสีเลือดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีเห็ดถ่านน้อย นี่ มันบ่ออกสีเลือดเนาะ ว่านำบ่ นี่ ดำซื่อๆ มันก็คือกันเลยนะ มันก็มีถ่านเลือดถ่านน้อย เห็นบ่ ให้พี่น้องเบิ่ง กีบมันสิน้อยกว่ากันน้อยแน่นี่ จีบใหญ่เนาะพี่น้อง เห็นไหม ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ กีบใหญ่เนาะ นี่ เดี๋ยวก็สิเอามาลวก ลวกมันสินึ่งดีนี่ อันนี้ นึ่งไว้กินกับส้มตำบ่นี่เนาะ เห็ดรวมเนาะ มีเห็ดผึ้งอยู่สองดอกเนาะ ดอกเดียวสองดอก มีแต่หัวมันพี่น้อง อร่อย นี่ล่ะ นี่เนาะ บ่ลวกก็สินึ่งไว้ สิอบไว้เนาะ ตำพริกผัดกะเพราพี่น้อง พริกกระเทียม พริกแห้งเนาะ พริกหลายๆ ผัดกะเพราต้องเผ็ด
มันก็แซ่บพี่น้อง ผัดกะเพราเห็ดหนังไก่เด้อค่ะ พริกแห้งจินดามณี พริกเผ็ด โอ้ย ยั่ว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  ยั่ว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 
เจียวพริกเจียวกระเทียม ให้มันเหลือง ให้มันหอม ให้มันจาม คันบ่จามนี่บ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ว่านำบ่ กำลังเริ่มหอมแล้วค่ะ อันนี้ก็เห็ดต้มไป เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดรวมเนาะ ได้มาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินเนาะ นี่ เห็ดของเรา เห็ดหนังไก่เนาะ ใส่หอม หอมแขกกับต้นโพเนาะ ใส่ลงไป สไตล์ SL ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นค่ะพี่น้องคะ ง่ายๆ เนาะ เดี๋ยวรอชมตอนเสิร์ฟเด้อ <laughs> บ่
ราคาติดไว้พร้อมพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เปิดอยู่ ได้สิเปิดกันเนาะ แล้วก็สิมีผงนัวนู่นนั่นนี่เนาะพี่น้อง ครัวอยู่บ้าน แต่ว่าบ่ผัดเบิดนี่เด้อค่ะ สิแบ่งใส่ถุงฟรีซไว้นำเนาะ
เป็นจั่งใด น่ากินบ่ บ่ทันได้ใส่กะเพราเด้อค่ะ กะเพราอยู่ในช่องฟรีซเนาะ เดี๋ยวผัดให้มันนัวๆ ก่อน เอากะเพรามาใส่กับพริกได้แล้วเนาะพี่น้อง บ่ทันซิมอยู่ ใส่ก็น้ำปลาก็บ่ได้ใส่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ทันได้ใส่อยู่ บ่ทันซิม บ่นี่แม่พี่น้องเอ้ย เห็นไหม เนาะ ไปซ้ำนี่ล่ะ มันสิไว้ตำป่น มันสิไว้แกล้มส้มตำ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ผัดกะเพราเห็ดหนังไก่เราก็เสร็จแล้วนะคะ แซ่บหอมหุยๆ ทะลุจอเลยค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอเดลไลฟ์สไตล์เดนมาร์กนำแน่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ มีแต่สมุนไพรล้วนๆ บ่มีเนื้อ บ่มีหมู มีแต่ผัก เห็ดตามธรรมชาติ ว่างหัน บัวใส่เบิดเลยค่ะ ทั้งเห็ดรวมว่างหัน ผัดใส่กันเบิดเลยพี่น้อง มันบ่หลายเนาะ นี่ เห็ดถ่านเนาะ อันนี้เห็ดละโงกเนาะ เห็ดถ่าน เห็ดละโงก เห็ดผึ้ง มันบ่หลาย เอ๊ะ เดี๋ยวก็เลยผัดรวมกันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณ บ่กินให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวพี่น้องน้ำลายไหล มีคนอยากกินเห็ดอยู่ มาเด้อ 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 ไปละค่ะ กดไลค์กดแชร์รัวๆ ให้เดี๋ยวนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.